สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Bob kov นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำประกายทมิฬนะครับ ทำง่ายๆเลยถ้าทำในโทรศัพท์นะครับ ให้กดตรงรูปหมัดนะครับ ให้ตรงจังหวะเนี่ย ตรงนี้ครับ เออผมจะมาสอนผู้เล่นใหม่เลยนะ กดวิ่งตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยตรงตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าผมไม่กดวิ่งจะเป็นนี้ แต่พอผมกดนี้มันจะวิ่งได้ อืม ถ้าใคร ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้ จักก็ดูผมได้นะครับ จะมาสอน combo คร่าวๆนะ combo คร่าวๆนะ skill หนึ่งก่อน แล้วตีสามสี่ครั้งแล้วก็ อันนี้แล้วก็ skill สองตามต่อ มันก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ไม่สิ ต้องประกายทำต้อง skill สาม skill สามแล้วก็ skill หนึ่ง สิเออ พุ่งไป แล้ว skill หนึ่งแล้วก็ skill สอง ที่จริงจะเริ่มจากเคาน์เตอร์ก่อนก็ได้นะครับ แบบเคาน์เตอร์ แล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็ skill สาม ทำให้ Black Flash ให้ได้ ถ้าเออ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ Black Flash อะ คือภาพหน้าจอขึ้นแล้วภาพหน้าจอมันซูมแล้วก็กดกดหมัดนะครับ กดรูปหมัดนะกดต่อยอ่ะ เนี่ยเป็นเนี่ยครับ กดหมัด แล้วมันจะขึ้นประกายทมิฬออกมา เดี๋ยวผมจะสอน combo ใหม่นะ หนึ่งสองสามก็ อืมกูพลาด ไม่จริง เอาจริงนะ ประกายทมิฬว่าทำง่ายอยู่นะในแมปเนี้ยไม่ แค่นี้อ่ะ ประกายทมิฬก็น่าจะมีแค่นี้อย่างนี้ อ้าว ผมจะสอนแค่สองตัวนะยูจิกับ ตัวทำง่ายๆ combo ง่ายๆเลย ไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ย โทจิโทชิงชิงโร โทชิงชิงโร เนี่ยนะโทชิงชิงโรอันนี้ตัวอะไร โทชิงชิงโร อ่าผมผมจะเริ่มนะ อันดับแรกพุ่งให้โดนก่อน แล้วก็ ตีลงแล้วก็ ยูสอง โอเคกูพลาด ได้เวลาตัดต่อ เอาผมขอเอาใหม่นะ เมื่อกี้คอมโบพลาดไม่นับนะไม่นับนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ว่าไม่นับนะ อันดับแรก พุ่งให้โดนก่อน หนึ่งสองสามแล้วก็นี่ skill สาม แล้วก็ skill สอง ทำไมไม่ได้วะ โอเคกูกูพลาดเองนะ เฮ้ยเฮ้ย จบเลย